สวัสดีค่ะ เซลกุล Honda Masuk นะคะ วันนี้กุลจะมาแนะนำระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งผู้ขับขี่หรือ Memory Seat ในรถยนต์ Honda CR-V ค่ะ การใช้งานจะเป็นยังไงจะง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพียงลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าของเรานะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางนะคะ สามารถเลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนไปข้างหลัง แล้วก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ตามความพึงพอใจของลูกค้าได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของพนักพิงหลังนะคะ สามารถปรับได้ตามความถนัดในการขับขี่ได้เลย สุดท้ายจะเป็นตัว support หลังนะคะ ด้านหลัง เมื่อเราได้ตำแหน่งเบาะนั่งที่ต้องการแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถมากดที่ตำแหน่งเซตตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อกดปุ่มเซตแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกบันทึกตำแหน่งที่หนึ่งหรือตำแหน่งที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระบบจะบันทึกตามตำแหน่งที่เราเลือกไว้ไหมนะคะ เห็นไหมคะ เบาะสามารถบันทึกตำแหน่งที่เราเลือกไว้ได้เลยค่ะ สำหรับประโยชน์ของ Memory Seat นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าใช้งานรถหลายคนนะคะ ลูกค้าสามารถปรับที่นั่งประจำของตัวเองไว้ได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับ Memory Seat นะคะ จะมีทั้งในรถยนต์ Honda CR-V และ Honda Accord นะคะ ลูกค้าสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Masuk ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ